สวัสดีครับ Topsib เบียน ทุกวันนี้ผลงานศิลปะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อน และเป็นที่ชื่นชอบของผู้คน แต่กว่าจะออกมาเป็นผลงานสุดเจ๋งอย่างที่เห็นนั้น ต้องยกความดีกับศิลปินที่มีฝีมือระดับพระกาฬ สร้างออกมาทีไรเรียกเสียงฮือฮาจากผู้ชมได้ทุกที แต่ละผลงานจะแจ่มว้าวกระแทกตากันขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ ฟักทองซูเปอร์ฮีโร่ ลืมฟักทองธรรมดาธรรมดาในวันฮาโลวีนกันไปได้เลย เมื่อศิลปินหนุ่มแอนดี้มาโนลอฟ จะมาสร้างสีสันให้ชีวิตคุณด้วยฝีมือการแกะสลักที่ล้ำไม่ซ้ำชาวบ้าน โดยการนำ character จากภาพยนตร์ดัง อย่างธานอสและไอรอนแมนมาฝากลวดลายไว้บนฟักทองยักษ์ ลูกนี้ใช้เวลาไปทั้งสิ้น แปด ชั่วโมง ซึ่งไม่ใช่แค่การแกะสลักให้เหมือนแล้วก็จบนะ แต่ยังรู้จักเทคนิคแสงและเงาเป็นอย่างดี เพราะเมื่อนำไฟไปใส่ด้านใน ผลงานที่ได้ก็ออกมาสวยงามตามท้องเรื่องอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละ ขนาดลูกเดียวยังสวยขนาดนี้ ถ้ามีสักหลายๆลูกคงจะอลังการน่าดู สิงโตยักษ์ ใครเห็นเป็นต้องตกใจกับผลงานนี้แน่ๆ เพราะมันอลังการล้านแปดมากเลยนะสิ โดยเป็นโคตรสิงโตยักษ์แกะสลักจากไม้ความยาว สิบสี่จุดห้า เมตร กว้าง สามจุดเก้า เมตร และสูง ห้า เมตร ขนาดใหญ่ไม่พอ ลายเส้นกล้ามเนื้อและความพลิ้วไหวของแผงขน ยังแจ่มว้าวกราวใจกันสุดๆ ซึ่งกว่าจะออกมาโชว์โฉมให้เราได้เห็นกันนี่ ศิลปินต้องแกะสลักจากไม้เรดวูดขนาดใหญ่ ใช้คนงานมากถึง ยี่สิบ คน เป็นเวลานานกว่า สาม ปี จนกลายมาเป็นประติมากรรมจากไม้ใหญ่ที่สุดในโลก ส่วนใครอยากเห็นชัดๆ สามารถไปชมได้ที่อู่ฮั่น ประเทศจีน ได้ตามอัธยาศัยและเงินในกระเป๋าเลยจ้า ศิลปะจากเศษเหล็ก เศษเหล็กที่อาจจะหมดค่าแล้ว บางคนอาจจะนำไปชั่งกิโลขายเป็นอะไหล่เชียงกง แต่ไบรอันม็อก ศิลปินและช่างเชื่อมคนนี้จะนำสิ่งเหล่านั้นมาเพิ่มมูลค่า ด้วยการนำมาประกอบให้เป็นงานศิลปะจริงๆ หลากรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสุนัข แมว สิงโต หรือแม้กระทั่งใบหน้าคนก็ทำมาหมด นอกจากจะมีดีไซน์เสมือนจริงแล้ว รายละเอียดต่างๆ และความอลังการยังต้องยกนิ้วให้ แถมยังช่วยลดปริมาณขยะได้ด้วย ถึงจะไม่รู้ว่าเขาไปหาสิ่งเหล่านี้จากไหนมาประกอบได้มากมายขนาดนี้ แต่ที่แน่ๆ ผลงานที่ทำออกมา มันโดนใจวัยรุ่นซะจริงๆ จักรยานยนต์บิ๊กไบค์จากไม้ ถ้าคิดว่าการใช้อุปกรณ์ชิ้นเล็กๆ แกะสลักมันดูง่ายไป งั้นต้องเจอนี่ งานไม้สุดแจ่มจากเลื่อยไฟฟ้าค่ะทุกคน โดยเป็นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ไซส์เท่าบ้าน ที่แกะสลักมาจากไม้ทั้งต้น แบบไม่มีการเอาอะไรมาต่อทั้งนั้น ซึ่งศิลปินคนนี้เขาก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรมาก แค่มีเลื่อยอันเดียวก็เฟี้ยวได้ ค่อยๆเฉือนและปาดเนื้อไม้ออกทีละนิดทีละนิด ตัดแต่งให้ออกมาเป็นรูปทรงมอเตอร์ไซค์มากที่สุด จากนั้นค่อยลงรายละเอียดต่างๆ ตั้งแต่ล้อรถไปจนถึงสปริงกันเลยทีเดียว นอกจากจะต้องใช้ฝีมือและความอดทนแล้ว ยังต้องเป๊ะและห้ามพลาดแม้แต่นิดเดียว เพราะถ้าตัดผิดรูปทรงก็ต้องเปลี่ยนไป นับถือใจและความสามารถของพี่เขาเลยจริงๆ เรือเลโก้ใหญ่ที่สุดในโลก สาวกเลโก้มีกรี๊ดกร๊าดกันแน่นอน เพราะทางทีมงานจากฮ่องกงได้สร้างสรรค์ตัวต่อชิ้นเล็กๆ ให้กลายเป็นผลงานระดับโลกกันแล้วจ้า โดยเป็นแบบจำลองของเรือเจนทิงดีมที่ทำขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองงานเปิดตัวเรือสำราญลำใหม่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นผลงานของแขกและลูกเรือกว่า หนึ่งพัน ชีวิต ใช้เวลาประกอบนานถึง สอง เดือน จนกระทั่งออกมาเป็นเรือความยาว แปดจุดสี่สี่ เมตร ความสูง หนึ่งจุดห้าสาม เมตร และหนักกว่า สองพันแปดร้อย กิโลกรัมให้เราเห็นกัน และความพยายามครั้งนี้ถือว่าได้ผลมาก เพราะมันโดนใจทาง Guinness World Record เขาเต็มๆ จนถึงขนาดต้องมอบมงให้เป็นเรือเลโก้ใหญ่ที่สุดในโลกไปนอนกอดกันเลย รูปปั้น hyper realistic อย่าเพิ่งตกใจว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้คนมาโพสท่าในแกลเลอรี่กันแล้วหรอ จริงๆแล้วที่คุณเห็นกันอยู่น่ะ เป็นรูปปั้นค่ะ แค่ดูเหมือนคนจริงๆก็เท่านั้นเอง ซึ่งงานศิลปะแบบนี้มีชื่อเรียกเก๋ๆว่า hyper realistic สร้างสรรค์โดยเจมี่แซลมอน นักปั้นฝีมือระดับพระกาฬจากแคนาดา ด้วยการใช้อุปกรณ์อย่างซิลิโคน สี ไฟเบอร์กลาส และเส้นผมมาสร้างสรรค์ โดยถอดแบบท่าทางและอารมณ์ของมนุษย์ออกมา เพื่อได้ผลงานที่เลอเลิศ perfect มากที่สุด ส่วนจะเหมือนเป๊ะจนต้องสะดุ้งขนาดไหน ก็ให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ แกะสลักผักและผลไม้ บินลัดฟ้าข้ามฟากไปอิตาลี ประเทศที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นศูนย์รวมของศิลปะอีกแห่งหนึ่งกันบ้างดีกว่า โดยเป็นผลงานแกะสลักฝีมือของดานิเอล บาเรซี ศิลปินหนุ่มจากอิตาลี ที่สร้างจากผักและผลไม้นานาชนิด แต่ที่ขึ้นชื่อและชวนตะลึงมากที่สุด คือการแกะสลักอะโวคาโด อย่างในคลิปนี้ เขาค่อยๆใช้ใบมีดในการแกะส่วนเกินออกทีละนิด ซึ่งที่เราเห็นกันอยู่นี่ใช้เวลาทำแค่ชั่วโมงเดียวเอง สวยและเร็วยิ่งกว่าฟาสแปดขนาดนี้ สมแล้วล่ะที่เป็นแชมป์โลกนานถึงสองสมัย ศิลปะจากกล่องขนม ปกติแล้วหลังจากพวกเราทานขนมเสร็จ มักจะโยนแพ็กเกจทิ้งกันอย่างไม่ใยดี แต่รู้หรือไม่ว่านำมาสร้างผลงานศิลปะได้ ซึ่งแนวคิดนี้มีคนนำมาทำจริงๆแล้ว นั่นคือศิลปินจากแดนประดิษฐ์ นามว่าฮารุกิรุ ที่จัดแจงนำกล่องขนม กล่องนมที่เราเตรียมเหวี่ยงลงถังขยะ มาตัด พับ ประกอบให้เป็นรูปร่างต่างๆตามชอบ เช่น รูปคนแต่ใช้หน้าลุงหนวดบนกระป๋องฟิงเกิล บ้านหลังน้อยจากกล่องช็อกโกแลตเมจิก โดยยังคงชื่อแบรนด์เอาไว้ เพื่อให้รู้ว่านี่น่ะสร้างมาจากแพ็กเกจของผลิตภัณฑ์นั้นจริงๆ รู้แบบนี้แล้ว คราวหน้าก็อย่านำไปทิ้งล่ะ เพื่อทำออกมาดี อาจจะได้ของตกแต่งบ้านเก๋ๆเพิ่มขึ้นอีกสักชิ้นก็ได้ ศิลปะสามมิติจากเลโก้ ของเล่นเสริมจินตนาการอย่างตัวต่อเลโก้ ใครจะไปนึกเลยว่าจะนำมาสร้างสรรค์งานศิลปะได้ด้วย ซึ่งคนทำก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ศิลปินหนุ่ม นาธานซาวายาคนนี้นี่เอง โดยเขาได้นำตัวต่อยี่ห้อดัง มาเปลี่ยนเป็นงานศิลปะสามมิติ ทั้งรูปคนในท่วงท่าต่างๆ สิ่งของ หรือแม้กระทั่งสัตว์ก็มี วิธีการก็ไม่ยาก แค่นำมาต่อๆกัน เพียงแค่ต้องอาศัยทักษะ ฝีมือ และจินตนาการกันพอสมควร โดยแต่ละงานบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะใช้ตัวต่อมากกว่า สิบ ล้านชิ้น นอกจากนี้เขายังเป็นคนแรกที่เริ่มทำผลงานแนวนี้ตั้งแต่ปี สองพันสอง เลยด้วย เรียกได้ว่าจินตนาการดีมีใช้ไปกว่าครึ่งเลยจริงๆ ผ้าจากไม้ วกกลับมาที่ศิลปะจากไม้กันอีกครั้ง มองผ่านๆหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ งานไม้ตรงไหน นี่มันผ้าแขวนอยู่บนเชือกไม่ใช่หรอ แต่ถ้าเรามองลงไปในรายละเอียดกันดีๆ จึงจะรู้ว่านี่หนังไม้จริงๆนะยู โดยเป็นผลงานของศิลปินสุดเจ๋งอย่างเฟเซอร์สมิธที่ขอแหวกแนวด้วยการนำไม้แผ่นใหญ่มาแกะสลักขัดจนบางคล้ายผ้าฝ้าย จากนั้นจึงลงสีให้สวยงาม และไม่ใช่แค่ผ้านวมอย่างเดียวนะ ยังมีพวกเสื้อแจ็คเก็ต ผ้าพันคอ และเสื้อคลุมด้วย ซึ่งแต่ละชิ้นนั้นดูพลิ้วไหวสมจริงสุดๆ จนดูไม่เหมือนงานไม้เลยด้วยซ้ำ สร้างสรรค์ได้โดนใจกันขนาดนี้ คงต้องปรบมือกันให้ดังๆแล้ว ประติมากรรมรูปปั้นหญิงสาว อีกหนึ่งความสวยงามของศิลปะจะขาดหญิงสาวได้ยังไง เพราะงานนี้ศิลปินชาวจีนอย่างลัวรีรงได้นำเสนอผลงานที่ใครเห็นเป็นต้องตาลุก อย่างประติมากรรมรูปปั้นหญิงสาวขนาดเท่าตัวจริง โดยเธอค่อยๆแกะให้เป็นรูปร่างทีละนิด เริ่มจากใบหน้า ดวงตา ไล่ไปจนถึงส่วนเท้าของรูปปั้น เพิ่มความสวยงามด้วยการเคลือบเงาอีกเล็กน้อย เป็นอันเสร็จพิธี จุดเด่นของผลงานชิ้นนี้ก็คือ ความพลิ้วไหวทั้งผมและเสื้อผ้า ให้ความรู้สึกเหมือนมีชีวิตจริงๆนั่นเอง แต่ถ้าจะเป๊ะเหมือนมนุษย์เราแบบนี้ หนุ่มๆอย่าทักผิดกันนะคะ ศิลปะยืดหดได้ หากการตัดหรือการพับกระดาษมันธรรมดาไป งั้นต้องเจอกับศิลปะยืดหดได้ของเฟลิกซ์เซมเพอร์กันหน่อยแล้วค่ะ ถ้ามันต้องอยู่เฉยๆ ก็อาจจะคิดว่าเป็นแค่รูปปั้นหรือสิ่งของทั่วไป แต่เมื่อคุณจับมันขึ้นมา รับรองว่าต้องร้องโอ้โห เพราะมันออกมาเป็นชั้นๆ เหมือนเล่นมายากล ส่วนเทคนิคของเขานั้นก็ไม่ยาก ใช้กระดาษหลายๆแผ่นมาติดกาวต่อกัน จากนั้นก็แกะสลักมาให้เป็นสิ่งที่ต้องการ พร้อมกับลงสีอีกนิดหน่อย เป็นอันเสร็จพิธี ผลงานที่มีก็ไม่ใช่แค่รูปปั้นอย่างเดียว แต่ยังมีสิ่งของใกล้ตัวอื่นๆ ตั้งแต่รองเท้าผ้าใบ ถุงขนม ไปจนถึงกระเป๋าแบรนด์เนม ถ้าจะยืดสนุกขนาดนี้ สงสัยต้องลองไปเล่นกันบ้างแล้ว งานสลักเรือไม้ อาจจะคิดว่าเจ้านี่เป็นเพียงงานไม้แกะสลักเฉยๆ แต่ถ้ารู้แล้วจะอึ้ง เพราะมันเจ๋งขนาดถูกบันทึกโดย Guinness World Record กันเลย แกะสลักจากไม้ทั้งต้นอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี และมีความยาวถึง สิบสี่จุดสามเจ็ด เมตร โดยเป็นส่วนหนึ่งในโครงการของจูเลียนทูวิม ชื่อว่าเซปกา ที่ชาวโปแลนด์เห็นปุ๊บเป็นต้องร้องอ๋อ ส่วนเจ้าของผลงานนี้เป็นใครไปไม่ได้ นอกจากไวส์เคียว ศิลปินนักแกะสลักมากฝีมือ สัญชาติโปแลนด์ ที่ใช้อุปกรณ์ง่ายๆไม่กี่อย่างเท่านั้น เรียกได้ว่าฝีมือดียังไม่พอ ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการเล่าเรื่องให้เข้าใจอีกด้วย ไม่ใช่มืออาชีพ ตัวจริงทำไม่ได้นะเนี่ย ศิลปะจากของเหลือใช้ อีกหนึ่งวิธีนำของเหลือใช้มาสร้างเป็นงานศิลปะที่ต้องกดไลค์ให้รัวๆ เพราะนอกจากจะได้ของสวยๆงามๆแล้ว ยังช่วยลดปริมาณขยะบนโลกเราได้ด้วย เนื่องจากมันถูกเรียงขึ้นมาจากเศษพลาสติกต่างๆ ต่อกันให้เกิดเป็นภาพอย่างที่เห็น โดยเป็นผลงานของเจนเพอร์กินส์ ศิลปินหญิงชาวอังกฤษที่นำเอาพวกของเหลือใช้ต่างๆ เช่น กระดุม เศษพลาสติก หรืออื่นๆที่ผู้คนทิ้งไปแล้ว เอามาประติดประต่อเป็นรูปภาพ ไม่ว่าจะเป็นดารา นักร้อง สัตว์ต่างๆ ซึ่งถ้าไม่บอกว่าเป็นของที่หลายคนทิ้งขว้าง แทบไม่อยากจะเชื่อกันเลยทีเดียว ศิลปะการตัดกระดาษ ภาพจำเกี่ยวกับศิลปินส่วนใหญ่มักจะมาคู่กับกระดาษและพู่กัน แต่สำหรับคาเรนบิดวอย แค่มีกระดาษกับกรรไกรก็เอาอยู่แล้ว นั่นก็เพราะว่างานของเธอสร้างสรรค์จากการตัดกระดาษ ซึ่งไม่ใช่แบบเราทำกันทั่วไป แต่เป็นการตัดแผ่นใหญ่แผ่นเดียวให้เป็นลวดลายสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นรูปสัตว์ ลายลูกไม้ ดอกไม้ หมายความว่าแทบจะไม่มีคำว่าพลาด หากตัดผิดเมื่อไร ก็ต้องเริ่มใหม่เมื่อนั้น และต้องใช้ความพิถีพิถันมากกว่าปกติ เนื่องจากกระดาษมีความบอบบาง จินตนาการและฝีมือดีไม่พอ ทักษะต้องเข้าขั้นด้วย นี่สินะที่เรียกว่าพรสวรรค์ที่แท้จริง จากสารต้นวิลโล ใครจะไปคิดกันละว่าต้นวิลโลในป่าของอังกฤษจะมาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะสวยๆกับเขาได้ โดยเป็นความคิดและฝีมือของศิลปินสาวคนหนึ่งที่มีชื่อในวงการว่า แอนนาแอนด์เดอะวิลโล ใช้วิธีการที่ดูง่าย แต่ทำยากอย่างการจักสาน มีหลายรูปแบบให้ตื่นตาตื่นใจ ไม่ว่าจะเป็นกวาง เหยี่ยว หรือแม้กระทั่งเป็นหญิงสาว ในท่วงท่ายิงธนูอย่างสง่างาม ให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังมองเข้าไปในกล้ามเนื้อของสิ่งนั้นๆ นอกจากนี้ผลงานของเธอจะไม่มีการพ่นสีเลยสักชิ้นเดียว เพื่อคงความเป็นธรรมชาติเอาไว้ให้มากที่สุด สีสันแห่งกาลเวลา ตัวเลขกับงานศิลปะนี่เป็นอะไรที่แทบจะสวนทางกันเลยทีเดียว แต่เชื่อหรือไม่ว่าสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงและดูเป็นไปไม่ได้ ศิลปินเขาก็จัดมาให้เราแปลกใจอยู่เสมอ เหมือนอย่างการนำตัวเลขและสีสันมาเล่นกันยังไงล่ะ งานนี้มีกิมมิคอยู่ตรงที่การไล่ระดับสี ฝีมือจากเอมมานูเอลมูโร ศิลปินจากฝรั่งเศสที่นำทั้งสองสิ่งมาผสมผสานงานศิลปะ ด้วยการตัดกระดาษสีเป็นตัวเลข จากนั้นก็นำไปแขวนไล่ระดับตามเฉดสี ดูเรียบง่ายก็จริง แต่ให้ความรู้สึกซับซ้อน และอลังการดาวอย่างไม่น่าเชื่อ หากใครชอบผลงานของเธอแล้วก็ อย่าลืมไปหาดูกันให้ได้นะ บันไดไม้ในปราสาทเลดนิด หลังจากพาไปชมประติมากรรมมาหลายชิ้นแล้ว มาถึงสถาปัตยกรรมบ้าง นั่นก็คือบันไดวนของปราสาทเลดนิด ในสาธารณรัฐเช็ก จุดเด่นของมันก็คือ ตัวบันไดวน สามร้อยหกสิบ องศา ว่ากันว่ามันถูกสร้างมาจากต้นไม้เพียงต้นเดียวนำมาแกะสลักด้วยความประณีตบรรจง และประกอบกันโดยไม่ใช้ตะปูเลย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าศิลปินผู้สร้างเขามีเทคนิคอะไรยังไงบ้าง แต่ด้วยความสวยงามที่เห็นแล้วต้องสตันกันไปตามๆ ก็ทำให้ที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์กรยูเนสโกได้ไม่ยาก
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ